เรียบร้อยครับ
โห คุณนี่เช็ดสะอาดมากเลยนะคะ นี่ค่ะค่าจ้าง
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไร
เอาไปเถอะค่ะ
นี่ จะให้เงินมันทำไมอ่ะก็อีแค่เช็ดกระจก เงินก็หาเองไม่ได้ยังจะฟุ่มเฟือยอีก
คุณ แต่นี่มันเงินฉันนะ
เงินคุณงั้นเหรอ แล้วมันมาจากไหนจากผมนี่ไง นี่ จะไปไหนก็ไปไปเกะกะ
ขอโทษครับ
ขึ้นรถ
ฉันไม่ไปไหนกับคุณทั้งนั้นอะ
อย่าลีลาได้ไหม ขึ้นรถได้แล้วเราต้องเดินทางไปอีกหลายชั่วโมง
ก็บอกว่าฉันไม่ไปไง
จะบ้าเหรอฮะ ผมเสียเงินจองโรงแรมไปตั้งหลายหมื่นนะ ขึ้นรถ
ไม่ไปปล่อย
นี่ ขึ้นรถเร็ว
คุณปล่อยฉันฉันเจ็บก็บอกว่าเจ็บไง
พี่ครับ ขอร้องเถอะครับ พี่อย่าทำผู้หญิงเลย
เรื่องของผัวเมียอย่าเสือก ขึ้นรถ บ้าทำอะไรนะ บอกให้ขึ้นรถไง
พี่ครับ ผมว่าพี่ออกไปจากตรงนี้เถอะครับ ก่อนทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้
คุณช่วยฉันด้วยนะฉันไม่อยากโดนทำร้ายแล้วอะ
ได้ อยากไปเนี่ยก็ไปเลยนะ แล้วอย่าคานกลับมาขอเงิน
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่รู้เลย ว่าหลังจากที่ฉันไม่ไปกับเขา มันจะเกิดอะไรขึ้น และต่อจากนี้ มันคือเรื่องราวความรักของฉัน
คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
อืม ฉันอยู่คนเดียวอ่ะ แถมยังไกลบ้านมากด้วย แล้วตอนเนี้ยฉันไม่มีเงินติดตัวสักบาทอะ โอเคเลยมั้ง
นี่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวซะหน่อย ส่วนเรื่องเงินน่ะ ผมว่าผมช่วยคุณได้นะ
ไม่อ่ะ ฉันคงไม่รับเงินจากผู้ชายคนไหนอีกแล้วอ่ะ
ใครบอกว่าผมจะให้คุณฟรีๆล่ะ นี่ ถ้าคุณอยากจะได้เงินน่ะ คุณก็ต้องทำงานแลกนะ
ได้สิ ฉันเนี่ยทำงานบ้านเก่งมากเลยนะ
ผมว่าคุณเป็นคนตลกดีนะ นี่คุณครับ ที่นี่เขาไม่ต้องการแม่บ้านหรอกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณตามผมมา เนี่ย เวลาที่เราจะเช็ดกระจกให้ลูกค้านะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ประมาณนี้ อ่ะ รับไปสิ นี่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อน ทำอย่างนี้นะ
ตอนเช้า ฉันกำลังจะไปเที่ยวกับคนที่พ่อแม่บังคับให้แต่งงาน แต่จู่ๆก็ได้มาเป็นคนเช็ดกระจก และสิ่งเดียวที่ให้กำลังใจฉันตอนนี้ ก็คือผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
นี่ครับ
ขอบคุณนะ
คุณดูเหนื่อยๆนะ ผมว่าคุณเป็นคู่หูที่ดีมากเลยนะครับ แต่น่าเสียดายจัง ที่คุณต้องกลับแล้วอะ
กลับบ้านเหรอ
ใช่ครับ
ฉันไม่มีบ้านอะ
ผมไม่เข้าใจอะ
ฉันหมายความว่า ถ้าฉันกลับบ้านไปเนี่ย ฉันก็ต้องโดนพ่อแม่บังคับให้แต่งงานกับผู้ชายคนนั้นอยู่ดี ฉันไม่กลับดีกว่า
ถ้างั้น แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ฉันก็คงต้องทำงานเยอะๆ เพื่อจะเอาเงินมาเช่าห้องอยู่อะ
คุณจะทำงานที่นี่ได้จริงๆเหรอ คุณดูมือคุณสิ บอกบางซะขนาดนี้อะ งานหนักๆอ่ะ ผมว่าไม่เหมาะกับคุณหรอกนะ
ฉันอยากหาเงินได้ด้วยตัวเองอะ ไม่อยากพึ่งใครแล้ว
ถ้างั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนผู้หญิงของผมให้ แล้วคืนนี้คุณไปพักกับเขา
ฉันก็เพิ่งบอกไปเนี่ย ว่าฉันไม่อยากพึ่งใคร เอาอย่างนี้ได้ไหม ฉันขอทำงานที่นี่อีกสักพัก นะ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 
ก็ได้ ถ้างั้น เดี๋ยวผมช่วยคุยกับผู้จัดการให้แล้วกัน เรื่องขอที่พักให้คุณน่ะ
ขอบคุณนะ ฉันไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แต่พอมารู้ตัวอีกที ฉันก็ตกหลุมรักเขาไปแล้ว
พลอย ผมเอาน้ำเย็นมาให้อ่ะ
ขอบคุณนะ
พลอย คือ เย็นนี้ผมอยากจะชวนคุณไปกินข้าวอ่ะ ผมรู้นะว่าคุณไม่อยากพึ่งพาผู้ชายคนไหนอ่ะ แต่ผมก็
ไปสิ รอแป๊บนึงนะ
อ๋อ ได้สิ
คุณกลับมาทำไม
ก็มารับคุณไง ยังไงอ่ะคุณก็ต้องแต่งงานกับผม คุณหนีไม่พ้นหรอก
คุณกลับไปเถอะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าคุณ
เดี๋ยว ถ้าคุณไม่กลับไปกับผมเนี่ย ผมจะโทรบอกพ่อแม่ ขึ้นรถ อย่าลืมนะ ว่าผมมีคลิปจากกล้องหน้ารถ ถ้าคุณไม่ไปกับผมเนี่ย ผมจะแจ้งความกับตำรวจว่าไอ้เด็กปั๊มคนเนี้ย ลักพาตัวคุณ หรืออยากจะให้มันเข้าคุกก็เชิญ
กว่าฉันจะได้พบความสุขและความอิสระ แต่ฉันก็ไม่สามารถไขว่คว้ามันได้
ขึ้นรถ คิดจะหนีงั้นเหรอฮะ อย่าทำอะไรโง่ๆจำใส่สมองเอาไว้ แกก็เหมือนกัน ทีหลังอย่าเสือกเรื่องคนอื่น ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ ทำตามที่ฉันสั่ง
พี่ปล่อยผู้หญิงเถอะครับ ไม่งั้นผมต่อยพี่แน่ แต่ถ้าพี่คิดว่าผมไม่กล้าทำพี่ก็ลองดู ผมจะต่อยให้พี่หน้าแหกไม่ยั้งเลย อยากเข้าไปเย็บหน้าที่โรงพยาบาลไหมล่ะ หนึ่ง สอง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ยอมยอมยอม ฮะ เฮ้ย ครับ เฮ้ยบ้าทำอะไรเนี่ย
ฉันได้คลิปมาแล้ว แล้วคุณจำไว้เลยนะ ว่าคุณไม่สามารถเอาเปรียบฉันได้หรอก
เฮ้ย
เข้ามาดิ
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
คุณครับ พลอยไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บหรอก
พลอย ระหว่างเราสองคนน่ะ เรา คือผม
แล้วฉันก็รู้แล้วว่าความรักคืออะไร
ยังคงตามหา คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ที่จะรักฉันจริงสักคนโอ้ โอ้โอ้ จะมีไหม ก็รอมาแสนนานให้เป็นเธอจะได้ไหม ต่อจากนี้และทั้งหัวใจจะมีเธอฉันจะ